หนังสือพิมพ์เพชรออนไลน์โดยนายสุเมธบุญวรานันท์นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ประชาชนชาวเพชรบูรณ์ ร้องเรียนผ่านสื่อการบริหารงานของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ขาดประสิทธิภาพการเงินขาดสภาพคล่องขาดหายร่วม แปดสิบ ล้านไม่รู้ว่าผู้บริหารชุดไหนเรื่องนี้ช่วยกันตรวจสอบหน่อยครับเพราะเป็นผลประโยชน์ของโรงพยาบาลทั้งนั้นช่วยสืบหาเงินที่หายไปกลับมาเพื่อความคล่องตัวของ โรงพยาบาลเรื่องยาหลายชนิดขาดไม่เพียงพอกับผู้ป่วยและอุปกรณ์การแพทย์และสายยางที่เอาไว้สำหรับให้อาหารผู้ป่วยยังขาดแอร์ โคลนและสายน้ำเกลือขาดคุณภาพฝากถึงพ่อเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วยตรวจสอบด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนและญาติผู้ป่วยได้เข้ามาร้องเรียนกับนายสุเมธบุญวรานันท์รักษาการนายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์และบรรณาธิการกหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นออนไลน์โดยประชาชนที่มาร้องเรียนผ่านสื่อครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับการบริหารงานของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์การเงินขาดสภาพคล่องเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่ในขณะนี้ยาผู้ป่วยหลายชนิดขาดแคลนไม่เพียงพอกับผู้ป่วยและการจ่ายยาต้องจำกัดการจ่ายและสร้างความหนักใจให้แก่ผู้ปฏิบัติบางครั้งเหตุจำเป็นต้องใช้แต่ยาพาราแก้ปวดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนและอุปกรณ์การแพทย์เช่นสายน้ำเกลือก็ขาดคุณภาพใช้การไม่ค่อยดีน่าจะเป็นของเก่าค้างสต็อกขาดคุณภาพส่วนสายยางให้อาหารสายยางก็ไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่พยาบาลต้องปั้นอาหาระในหลอดอาหารกันเอาเองดังนั้นเรื่องนี้ถือว่าการบริหารงานของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ผู้มีอำนาจขาดคุณสมบัติ ในด้านการบริหารต่อสำหรับผู้ป่วยโรคประจำตัวแต่ก่อนจะเคยรับยาสามเดือนมารับครั้งแต่เดียวนี้ต้องมารับยาแทบทุกเดือนทำให้ผู้ที่อยู่ไกลๆต้องสิ้นเปลืองมากกว่าเก่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับวงการแพทย์ผู้ป่วยก็ต้องอาศัยรักษาที่โรงพยาบาลถ้าเกิดโรงพยาบาลการบริหารล้มเหลวเช่นนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ป่วยเรื่องนี้ต้องฝากถึงท่านพ่อเมืองนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วยตรวจสอบเรื่องดังกล่าวด้วยข่าวหนังสือพิมพ์เพชรออนไลน์นายสุเมธบุญวรานันท์นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชน จังหวัดเพชรบูรณ์